สำหรับราคาห้องนี้นะครับอยู่ที่ ซึ่งต่ำกว่าราคาประเมินกรมที่ดินถึง 400,000 บาทเลยนะครับ ใครที่มองหาห้องสำหรับลงทุนปล่อยเช่าในทำเลเกรด A ต้องฟังคลิปนี้นะครับ ที่นี่โครงการ Ideo mobi eastgate bangna
Gotta find my way to you, even though you're next to me.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ พบกับผม Phat Bright Living Home นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการ Ideo mobi eastgate bangna นะครับ ซึ่งเป็นคอนโดทำเลทองย่านบางนานะครับ ห้องที่นี่นะครับมีอยู่ 2 type ได้แก่ One Bed และ Studio นะครับ แต่ตอนนี้นะครับผมพาทุกคนมาดูห้องในรูปแบบ Studio นะครับ ห้องนี้นะครับเป็นห้องมือ2นะคือต้องบอกเลยว่าขายต่ำกว่าตลาดอีกแล้วนะครับ ซึ่งห้องนี้นะครับอยู่ชั้นที่ 28 วิวค่อนข้างสวยนะครับ ราคาห้องและรายละเอียดต่างๆ จะเป็นยังไง เดี๋ยวรอติดตามไปพร้อมๆกันนะครับ เปิดประตูเข้ามานะครับ เราก็จะเจอกับบริเวณ living room นะครับ ก็คือโซนนี้ ซึ่งด้านหลังของเรานะครับ ก็จะมีกระจกบานใหญ่ติดไว้ให้นะครับ บริเวณ living room เนี่ยตรงกันข้ามจะมีชั้นวางทีวีนะครับ ให้เราได้ดูทีวี หรือว่าเป็นมุมพักผ่อนของเราได้นะครับ หลังจากบริเวณ living room นะครับ ก็จะเป็นส่วนต่อมายังห้องนอนนะครับ ห้องนอนในห้องนี้นะครับ ก็จะมีเตียง 5 ฟุตไว้ให้นะครับ มีเฟอร์นิเจอร์พื้นฐานให้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือพวกโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็ตู้เสื้อผ้าด้านหลังผมนั่นเองครับ ห้องนี้นะครับอยู่ชั้นที่ 28 จุดเด่นของห้องนี้ที่ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือเรื่องวิวนะครับ ห้องนี้นะครับก็จะเป็นวิวทิศตะวันตกเห็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ซึ่งอยากจะบอกเลยว่าบรรยากาศตอนกลางคืนเนี่ยค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวครับ ส่วนถัดไปจะเป็นบริเวณโซนห้องครัวนะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันครับ บริเวณห้องครัวนะครับก็จะมีเตาไฟฟ้านะครับให้ทำอาหาร แล้วก็มีซิงค์ล้างจานให้ที่สำคัญเลยมีฮูดดูดควันนะครับ ซึ่งเวลาเราทำอาหารหนักๆเนี่ยฮูดดูดควันนะครับ ก็จะช่วยบรรเทาเรื่องกลิ่นไปได้นะครับ มีไมโครเวฟให้นะครับ แล้วก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in พื้นฐานของทางโครงการเนาะก็จะไว้ใส่พวกอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ ด้านล่างนะครับก็จะมีเครื่องซักผ้าไว้ให้นะเป็นเครื่องซักผ้าอัตโนมัติเลย เราไม่ต้องลงไปซักข้างล่างนะครับ แล้วก็บริเวณซ้ายมือก็จะเป็นที่เก็บของนะครับ ถัดมาอีกนิดหนึ่งก็จะเป็นล็อกสำหรับใส่ตู้เย็น ซึ่งเว้นว่างไว้พอดีสำหรับการใส่ตู้เย็นไว้แล้วนะครับ ต่อมาบริเวณห้องน้ำนะครับ อีกหนึ่งจุดเด่นที่ผมชอบเหมือนเดิมนะครับ ก็คือการมี partition กั้นนะแบ่งโซนเปียกโซนแห้งนะครับทำให้เราใช้ห้องน้ำได้อย่างเป็นสัดส่วนมากยิ่งขึ้นครับ และนี่ก็คือทั้งหมดในห้อง Studio Ideo mobi eastgate bangna ที่เราพามาดูกันในวันนี้นะครับ สำหรับราคาห้องนี้นะครับอยู่ที่ 1.99 ล้านบาท ซึ่งต่ำกว่าราคาประเมินกรมที่ดินถึง 4 แสน บาทเลยนะครับ ผม Phat Bright Living Home และทีมงานต้องลาทุกคนไปก่อน คลิปหน้าจะพาไปดูคอนโดที่ไหน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปของผมนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย